สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะมาแนะนำ วิธีการสั่งซื้อสินค้านะครับในแอปพลิเคชันมูมอนะครับ วันนี้ผม ก็จะเข้าไปเลือกวันนี้ผมได้เตรียมไว้แล้วนะ ผมจะซื้อคอลลาเจนนะครับ ผม มีปัญหาเรื่องเข่านะครับ ข้อเข่านะครับ นี่นะครับบิงโกคอลลาเจนนะครับ เป็น เดี๋ยวเราเข้ากดเข้าไปอ่านดูก็ได้นะครับ รายละเอียดมีบอกนะครับบิงโกคอลลาเจนนะครับบิงโกคอลลาเจน ซุปเปอร์ฟู้ดนะครับบิงโกคอลลาเจนซุปเปอร์ฟู้ดในราคา 1,790 บาทนะครับ ได้ 250.3 MP นะครับ แล้วผมได้ส่วนลด 100 บาทนะครับ เดี๋ยวก็จะพามาดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดก่อนนะว่าบิงโกคอลลาเจนเนี่ยครับ ผลิตเป็นคอลลาเจนแบรนด์เวลเน็กคอลลาเจนนะครับ ที่ได้รับการยืนยันที่ดีที่สุดในโลกนะครับผม ดูดซึมเร็วกว่าคอลลาเจนทั่วไปถึง 1,000 เท่านะครับ นี่นะครับรายละเอียดนะครับ ผมมีปัญหาเรื่องข้อเข่านะ เวลาผมเดิน อะไรก็จะเสียงข้อเข่ามันก็จะดังนะครับ อันนี้ก็จะช่วยเพิ่ม น้ำไขข้อกระดูกนะครับ ลดภาวะกระดูกพรุนนะครับ เนี่ยช่วยฟื้นฟูและเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะครับ เนี่ย ล้างสารพิษในร่างกายนะครับ ต้านอนุมูลอิสระนะครับ ผิวกระจ่างใสชะลอวัยนะครับอันนี้ผมก็จะ ซื้อมาทานนะครับ ตรงนี้นะครับ มีงานวิจัยช่วยฟื้นฟูระบบ สมอง ของผู้สูงวัยนะครับอันนี้ผมก็จะพูดเลยว่าของผม งานวิจัยนะครับ มีงานวิจัยถึง128ฉบับนะครับ อันนี้เรากดไปที่สั่งซื้อนะครับ แล้วกด ยืนยัน1กล่องมี30ซองนะครับ15กรัมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ที่อยู่ในการจัดส่งนะครับ เลือกที่อยู่จัดส่งแล้วนะครับ ก็จะเป็น 1,790 บาท ค่าส่งฟรีนะครับ ได้ส่วนลด100 บาทนะครับ ก็จะเหลือ 1,690 บาท อันนี้ ผมจะใช้นะครับ MP ที่ผมมีนะครับ จากการที่ผมแนะนำเพื่อนๆมาโหลดแอปพลิเคชันมูมอแล้วก็ซื้อกินซื้อใช้ผ่านแอปนะครับ ผมมีรายได้นะ ผมก็จะใช้ 1,500 บาทนะครับ ใช้เป็นส่วน ใช้ในการซื้อสินค้านะครับอันนี้กด ยืนยันนะครับ แล้วกดออกนะครับ เราเข้ามาที่แอปธนาคารนะครับผม แล้วกด เลือกนะครับ แล้วก็บันทึกนะครับ โอ้ย กดเครื่องหมายถูกนะครับ ข้างบน ครับ เราเลือกแล้วเรากดต่อไปนะครับ อ๋อนะครับนี่คือจ่ายนะครับต่อไปครับผม เรียบร้อยนะครับ190 บาทถูกต้องนะครับ อันนี้คือผมชำระเสร็จเรียบร้อยนะครับผม หลังจากที่ผม จ่ายชำระ เสร็จแล้วนะครับชำระส่วนต่างเสร็จแล้ว หลังจากที่เราใช้ทั้งคะแนน MP ที่เรามีอยู่ในแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ ส่วนต่าง190 บาทจาก ส่วนนั้น190 บาทนะครับที่เหลือนะครับจ่ายผ่าน แอปธนาคารนะครับ เราก็จะเข้ามายืนยันนะครับ ไปยืนยันนะครับ ยืนยัน MP นะครับ โดยการที่เข้าไปตรงบัญชีนะครับ แล้วก็ไปที่ต้องจัดการนะครับ ที่ต้องจัดการนะครับ ก็จะเห็นขึ้นมานะครับ ให้เรากดยืนยัน MP นะครับ กดยอมรับนะครับ การยืนยัน MP ก็คือเพื่อที่จะให้เราคะแนน MP ของเรานะครับ ขึ้นมาโชว์นะครับ นี่นะครับ ยืนยัน MP เรียบร้อยแล้วนะครับ การยืนยัน MP ถ้าสินค้ามาถึงเรา เราเปิดแล้วสินค้ามีปัญหา เราสามารถที่จะขอเปลี่ยนสินค้าเป็นชิ้นใหม่ได้นะครับ แต่เราไม่สามารถที่จะคืนสินค้าเป็นเงินสดได้นะ ถ้าเกิดเราได้ทำการยืนยัน MP แล้วนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย รอรับสินค้าได้เลยภายใน 3-5 วันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามนะครับขอบคุณทุกท่านครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บอกต่อกันด้วยครับสวัสดีครับ